ข่าวดีวันนี้พี่หมาปักจะมาแนะนำร้านรับซื้อ ID เกม ROV แอดมินฟองฟองช็อปรับซื้อ ID ที่มีฮีโร่ 40 ตัวขึ้นไป รับไม่จำกัดจำนวน ให้ราคาดีที่สุด ไม่ต้องรอนาน ไม่ต้องกลัวโดนโกง เพราะได้รับเงินทันทีหลังจากการขายรหัส หากสนใจติดต่อที่เพจแอดมินฟองฟองช็อปพี่หมาปักรับประกันได้เลย
สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะฮะ Kilopond สำหรับข้อมูลข่าวสารวันนี้ก็คือฮีโร่ใหม่ที่จะมาหลังตัวน้องยูเอนั่นเองนะฮะ
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย 100%และยังมีบริการเติมเกม ROV ในราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ภายใน 5 นาที แถมปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเขาใช้แค่ตัวเลข Open ID เท่านั้นนะครับ และยังมีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า 160,000 คน และมีบริการเติมเกมออนไลน์อื่นๆ อีกมากมาย เพียงแอดไลน์ @richmanshop อย่าลืมใส่แอดนำหน้าหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะฮะ
ถ้าพูดถึงฮีโร่ใหม่ในปัจจุบันเนี่ยจะพ้นใครไปไม่ได้ที่ใช้พัดอย่างน้องยูเอะตัวนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ต้องขอบอกว่ามาช่วงแรกเนี่ยโหดมากและตอนนี้เนี่ยก็ยังโหดจ๋าๆไปรษณีย์จีกันอยู่เลย แล้วในอนาคตเนี่ยน้องน่าจะโดน nerf ใน patch ถัดไปอย่างแน่นอนเลยดังนั้นเนี่ยใครที่ยังไม่ซื้อน้องเนี่ยรีบมาซื้อไปลองเล่นกันในเร็วๆนี้ได้เลยนะครับสาเหตุที่ทำไมต้องรีบซื้อไปเล่นไอ้นี้เนี่ยหลายคนน่าจะต้องขอแบบว่าสอบถามข้อมูลหรือว่าอยากรู้ข้อมูลเป็นจำนวนมากอย่างยิ่งยวดแน่เลยใช่ไหมฮะพี่ปักครับทำไมต้องรีบซื้อเล่นทั้งที่ UA เนี่ยก็มาได้ไม่กี่วัน UA เนี่ยมันแรงจริงไหม UA มันเป็นแค่ mage ทำไมมันถึงแรงขนาดนั้นพี่ปักมีข้อมูลมาบอกสำหรับฮีโร่ใหม่ที่ชื่อว่า Yan ด้วยนะฮะสำหรับข้อมูลแรกที่สาเหตุที่ทำไมเราจะต้องซื้อ UA แล้วรีบเล่นเพราะว่าจากทาง Garena ROV Thailand ได้ทำการประกาศในวันนี้นะฮะช่วง 5 ชั่วโมงที่แล้วที่จริงอ่ะไม่ใช่หรอกแต่พี่ปักเพิ่งมาแคปทำคลิปนั่นเองนะครับหลังจากที่เราได้เดินทางไปเที่ยวชมอาณาจักรแห่งมังกรเนี่ยหรือว่าอาณาจักรของน้องยูเอชีหรือว่า ROE อาอ้อยทุกคนทาชิอะไรพวกนี้มันก็จะมีตัวฮีโร่มากมายใช่ไหมฮะอาณาจักรมังกรเนี่ยและได้ค้นพบกับเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นเนี่ยตื่นใจเบื้องหลังผืนแผ่นดินอันอุดมสมบูรณ์เนี่ยมากมายรวมถึงได้เห็นมิตรภาพที่สวยงามระหว่างยูเอกับฉีซึ่งยูเอกับฉีเนี่ยเป็นเหมือนเป็นเพื่อนที่มารู้จักกันในช่วงระยะเวลาระหว่างที่ยูเอเนี่ยโดนเขาเรียกว่าคู่บัลลังก์หรือว่าพี่ชายของยูเอกำลังจะขึ้นบัลลังก์ใช่ไหมฮะกลัวยูเอเนี่ยจะไปชิงบัลลังก์อะไรประมาณนี้แหละก็ทำการสั่งฆ่ายูเอแต่ฉีมาช่วยไว้เพราะว่าไอ้โจรเนี่ยมันสะเออหน้าโง่ไปเหยียบซาลาเปาของฉีทุกคนยูไอ้แล้วน้องฉีของเราก็เลยโกรธนั่นเองนะฮะสำหรับจุดหมายการเดินทางครั้งถัดไปนะฮะพวกเราจะมุ่งหน้าไปสู่อาณาจักรแห่งใหม่ไปพร้อมกับฮีโร่ใหม่ที่ชื่อว่าเยนหรือว่าเหยียนนั่นเองนะทุกคนย้ำนะครับว่าเป็นอาณาจักรใหม่ไม่ใช่อาณาจักรมังกรแล้วนะฮะแล้วก็เป็นฮีโร่ใหม่ด้วยแต่ถ้าเราสังเกตไปนะฮะมันจะมีอีโมจิอยู่ข้างหลัง พี่ปักเนี่ยดูไม่ออกนะฮะว่ามันเป็นอีโมจิพญานาคหรือว่างูเขียวหางไหมกันแน่ไอ้นี่ก็ไม่ทราบนะครับ แต่ข้อมูลที่น่าสนใจคือทางนี้ยังมีดินแดนอีกหลายแห่งในเอทานอร์หรือเอทาเนอร์อะไรนี่แหละ ที่ยังไม่มีใครเคยค้นพบนะฮะ ทุกคนจงเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเดินทางครั้งใหม่ที่ทั้งสนุกและตื่นเต้นนั่นแสดงว่าฮีโร่ใหม่ๆในไอหลายๆเมืองที่เรายังไม่รู้เนี่ยยังมีอีกเยอะมาก การผจญไปครั้งต่อไปเนี่ยกำลังได้เริ่มขึ้นแล้ว ซึ่งมันได้หลุดภาพนี้ออกมานะฮะ พี่บักต้องขอบอกว่าภาพนี้เนี่ยทำให้เราเห็นว่ามุมด้านล่างซ้ายเนี่ยคือฮีโร่ใหม่อย่างน้องเยนหรือว่าน้องเยียนนะฮะ น้องเนี่ยใช้พู่กันเป็นอาวุธ ซึ่งจะเป็นอาวุธประเภทที่คล้ายๆกับไอเขาเรียกพัดสะบัดของน้องยูเอะมากๆเลย และถ้าเราดูมุมขวาบนเนี่ยไอ้นี่พี่ปักสงสัยนะฮะว่าผมชมพูเนี่ยเป็นใครกันหนอ ส่วนขวาล่างน่าจะลิโป้หรือเปล่าไอเนี่ยเดี๋ยวมีข้อมูลการอธิบายด้วยนะฮะว่าทำไมถึงเป็นคนเหล่านี้ แล้วทำไมถึงมีข้อมูลของเยนเนี่ยหลุดออกมาคร่าวๆ พี่ปักได้ไปติดตามนะฮะช่อง TikTok ช่องหนึ่งแล้วก็มีน้องคนนึงเนี่ยส่งข้อมูลนี้เนี่ยเข้ามาในเพจ Facebook ของ Kilopond เมื่อวันนี้ไม่กี่นาทีที่แล้ว ซึ่งข้อมูลนี้เนี่ยไปรับชมพร้อมกันเลย จากคลิปนะฮะเราจะเห็นว่าน้องเขาเนี่ยได้ทำการเขียนว่าแต่ละตัวเนี่ยชื่ออะไรบ้างนะฮะลีโป้อะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวเขาอธิบายนะฟังดีๆวาดอะไร
ทุกคนทุกคนเคยสงสัยไหมตัวใหม่เนี่ยกำลังวาดอะไรอยู่ และเนี่ยก็คือบันทึกเวทมนต์ของตัวใหม่ ซึ่งมีชื่อว่าเหยียน
เหยียนนะฮะทุกคน
โดยสิ่งที่เหยียนวาดอยู่ในบันทึกเวทมนต์นั้น คือมังกรสียู ซึ่งเป็นมังกรที่ปกปักรักษาเกาะแห่งมังกรนั่นเอง
ที่จริงมันมี2 ตัวนะ
โดยสมบัติอันล้ำค่าแห่งพลังของมังกรได้ตกอยู่ในมือของเหยียนและยูเอะ
อือหือ
สมบัติล้ำค่าของมังกรทั้งสองสิ่งนั้นก็คือพู่กันและพัดของยูเอะ
อ๋อ
โดยเทคนิคพลังของพู่กันนั้นคือพลังแห่งเส้นของเวทมนต์ ซึ่งจะวาดออกมานั้นจะเป็นพลังออกมาได้
อ่าฮะ
ซึ่งเหยียนและยูเอะนั้นเป็นเพื่อนสนิทกัน
อืม
โดยฉีนั้นคือผู้สืบทอดจากสำนักวิชาต่อสู้ฉงหมิง ฉีนั้นอยากจะสอนให้ยูเอะเก่งขึ้น ก็เลยมาฝึกสอนให้ยูเอะนั่นเอง
อืม
โดยพลังของสองสิ่งที่อยู่ในมือนั้น ซึ่งมีพลังทำลายล้างสูงมาก
ข้างบนผู้ข้างล่างพัดนะฮะ
ซึ่งผู้สืบทอดจากมังกรคนต่อไปได้ถือมันเอาไว้อย่างเรียบร้อย้แล้ว
โอ ซึ่งพี่ปักต้องขอย้ำอีกหนึ่งครั้งนะฮะจากภาพแรกเราจะเห็นนะฮะว่าตอนต้นคลิปเนี่ยเขาจะบอกว่ามีชื่อฮีโร่ตัวไหนบ้างใช่ไหมฮะเราก็จะเห็นนะฮะว่าที่มุมล่างขวาเนี่ยจะเป็นน้องลิโป้ถัดมาข้างบนก็จะเป็นฉีนะฮะแล้วก็ที่มุมขวาตัวเหลืองๆเนี่ยมันเขียนว่าสียูดราก้อนอะไรสักอย่างหรือว่าฉุยอันเนี้ยพี่ปักอ่านไม่ออกนะเพราะมันน่าจะอ่านเป็นภาษาจีนนะฮะทุกคนซึ่งเป็นมังกรนั่นเองนะฮะซึ่งมังกรเนี่ยในโลกของ ROV เนี่ยจะมีอยู่2ตัวมาถ้าจะไม่ผิดจะเป็นมังกรแห่งหมอกกับมังกรแห่งแสงหรือเปล่าเนี่ยจำไม่ได้นะฮะเป็นผู้สร้างอาณาจักรแห่งมังกรนะทุกคนแต่ มันจะมีมังกรตัวหนึ่งเนี่ยที่สูญสลายหายไปแล้วนะฮะแล้วก็ยังเหลืออีกหนึ่งตัวที่ยังปกปักอยู่ แล้วก็มุมขวาบนที่พี่ปัสสงสัยเมื่อตะกี้ว่าเป็นฮีโร่ตัวไหนเนี่ยทางช่อง TikTok นี้เขาได้บอกว่าเป็นฮีโร่ที่ชื่อว่าเตี่ยวเชียนนะฮะหรือว่าน้องเตี่ยวของเราสายตัว mage นั่นเองนะครับถัดไปด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นยูเอถือพัด แล้วก็มุมด้านซ้ายบนเนี่ยก็จะเป็นมิดดราก้อนนะฮะก็คือมังกรที่คอยปกปักอาวุธของเหยียนนั่นเองนะฮะก็คือเป็นพู่กัน ส่วนมังกรด้านขวาเมื่อตะกี้เนี่ยจะเป็นมังกรที่อาศัยอยู่ในพัดของน้องยูเอนั่นเองนะฮะก็คร่าวๆถ้าเราเข้าใจด้านการ์ตูนอนิเมะก็ไอ้มองแบบนี้ก็แล้วกันนะ ที่จริงอาวุธทั้งสองเนี่ยเป็นอาวุธมังกรอ่ะเออเข้าใจปะแต่ว่าพูดให้มันปากแงแล้วก็ที่สำคัญนะฮะอาวุธของเยนเนี่ยเป็นพู่กัน และหลายคนเนี่ยน่าจะคอมเมนต์มาแน่นอนในคลิปนี้ว่าพี่ปักครับและถ้ามันเป็นพู่กันเนี่ยอาวุธของเยนเนี่ยมันทำอะไรได้ และมันเป็นสายอะไรกันแน่ จากข้อมูลปัจจุบันนะฮะสาเหตุที่พี่ปักหาได้คร่าวๆนะฮะมีหลายคอมเมนต์มากบอกมาจากทางเซิร์ฟต่างประเทศนะฮะว่าเยนเนี่ยเป็นได้ทั้งสองแบบก็คือแบบแรกคือ 1 เป็น mage support กับแบบที่ 2 คือเป็น mage assassin แต่พี่ปักคาดว่าน่าจะเป็น mage assassin นะฮะแต่ mage assassin ใช้พู่กันเนี่ยนั่นทำยังไงมันถึงโกงในการเป็น assassin assassin เนี่ยมันแน่นอนฮะเรารู้เรื่องการลอบฆ่าอยู่แล้วใช่ไหมโดยฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องรอติดตามกันต่อไป แต่ในคลิปเมื่อกี้เนี่ยมีหลายคนเนี่ยไปคอมเมนต์ในช่อง TikTok เขานะฮะประมาณว่าขนาด UA เนี่ยสองทีหายตัว แม่งเอ้ยถ้าตัวใหม่มาเนี่ยกี่ตีหายวะ <laughs> เราก็รู้นะฮะว่าในคลิปเมื่อกี้เนี่ยน้องเขาได้กล่าวไปว่าน้องเหยียนเนี่ยได้ถือพลังอันยิ่งใหญ่ของมังกรอีกหนึ่งตัว ซึ่งเป็นอาวุธมังกรอ่ะต่อจากน้อง UA นั่นเองนะฮะ และเขาได้ทำการคอมเมนต์บอกไว้นะฮะว่าสงสัยเนี่ยจะแรงพอๆกันนะทุกคน นั่นแสดงว่าน้อง UA เนี่ยถ้าเหยียนมามีโอกาสที่ UA ของเราเนี่ยจะถูก nerf อย่างแน่นอนนะครับ แต่จะ nerf แบบไหนแบบว่า damage น้อยลงหรือว่า nerf ระยะอะไรพวกนี้เนี่ยก็ต้องรอคอยการติดตามนะฮะ ไม่มีเพียงแค่นั้นนะฮะจากข้อมูลถัดไปว่ามังกรเนี่ยเหมือนรอยสักของ ROE หรือว่าน้องอ้อยเลยนะครับเผื่อทุกคนนึกภาพน้องอ้อยไม่ออกนะฮะนี่คือรอยสักหลัง ROE นะฮะนี่เห็นปะอันนี้มันเป็นกรงเล็บมังกรนะฮะที่น้องถืออยู่เนี่ยแต่ว่าเหมือนว่าจะไม่ใช่อาวุธศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่านี่เห็นปะด้านหลังเนี่ยเป็นรอยสักมังกรที่อยู่บนหน้าของเยนนะฮะด้านซ้ายบนจากรูปภาพรูปแรกนะฮะแล้วใน TikTok ช่วงนี้เขาได้ให้คำตอบว่านั่นคือมังกรจากเกาะแห่งหมอกกับอาณาจักรมังกรเชื่อมโยงกันดิฉะนั้นเนี่ยแสดงว่าอาณาจักรสองอาณาจักรเนี่ยเป็นพี่น้องกันหรือว่าอาณาจักรที่ใกล้ๆพ้นทะเลที่มีราชาองค์เดียวกัน ราชินีองค์เดียวกันประมาณนั้นแหละทุกคน และไม่มีเพียงแค่นั้นนะฮะพี่ปักยังขอพูดถึง skin ใหม่ทั้งหมด หรือว่าอันดับ skin ใหม่ที่จะไม่เข้าเซิร์ฟไทยนะฮะย้ำว่าข้อมูลนี้ได้มาจากช่อง TikTok นี้นะฮะแล้วก็เป็นความคิดส่วนตัวว่าจะไม่เข้าเซิร์ฟไทยอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งจะมี skin ไหนบ้างเป็นฮีโร่ตัวไหนบ้างเนี่ย เราก็ไปชมคลิปนี้กันเลย
ทุกคนวันนี้เราจะมาอธิบายเรื่อง skin สาดสีว่า
skin สาสีนะฮะ
ทำไมถึงไม่มีในเซิร์ฟไทย skin ทั้งหมด 4 skin ที่จะไม่เข้าเซิร์ฟไทยจะมี skin ของลาวิล
สี่นะ
ลิโป้ วีล่า แล้วก็อิกนิส
อ่า
สี่ตัวเนี้ยเป็นงานสาดสีของเซิร์ฟนอก
อืม
สาเหตุหลักๆที่ไม่เข้านั้นเพราะว่า ประเพณีเนี้ยเนี่ยมันเป็นประเพณีของเซิร์ฟอื่นๆเขาซึ่งเซิร์ฟเราเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับประเพณีพวกนั้น จึงเลยไม่ได้เข้านำมาเซิร์ฟเรานั่นเอง
อืมใช่
เทศกาลดังกล่าวเนี่ยเรียกว่าเทศกาลโฮลี ซึ่งเป็นเทศกาลของประเทศอินเดียนั่นเอง
อ่าฮะ
skin นี้จะเป็นตัวอย่างของ skin โฮลีซึ่งเป็นประเพณีของอินเดีย
โอ้ ตกทางสี่อะ
skin อีกนิดนั้นมาจากประเพณีที่ชื่อว่ายาลิโล ซึ่งเป็นของรัสเซีย skin วีล่านั้นมาจากริโอ Festival หรือเทศกาลของบราซิล
โอ้โห
นี่ก็คือริโป้ skin ริโอ Festival ซึ่งเป็น
โอ้
skin ของบราซิลนั่นเอง
ก็คือพูดง่ายๆนะฮะ skin ดีๆไม่เข้าฮะ <laughs> ก็คือให้เราได้เข้าใจง่ายๆว่ามันเป็น skin ประจำชาติหรือว่า skin ประจำเทศกาลในเซิร์ฟไทยเนี่ยรู้สึกว่า skin ประจำเทศกาลเนี่ยมันก็มีนะฮะอย่างเช่นน้องไฮยาเตะผีตาโขนตัวนี้ใช่ไหมฮะทุกคนแล้วก็มี skin อื่นๆอีกมากมายนะฮะแต่พี่ปั๊กต้องขอบอกว่าไฮยาเตะผีตาโขนเนี่ยบางไอตัวบางเซิร์ฟเนี่ยยังเอาไปทำกิจกรรมนะฮะเป็นขายหรือว่าเป็นสุ่มหรือว่าแล้วแต่เซิร์ฟนะฮะเซิร์ฟไทยอาจจะแจกโดยฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสที่เซิร์ฟไทยจะเอาเข้าไหมเนี่ยพี่ปักเขาคิดว่าค่อนข้างจะน้อยนะฮะเพราะว่าเริ่มตั้งแต่ skin ในอดีตของน้องมอทอนนะ skin ตุรกีตัวแดงแปรดเนี่ยก็ยังไม่เอาเข้าเลยมันผ่านมาหลายเดือนตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะทุกคนโดยฉะนั้นคาดว่า skin เหล่านี้เนี่ยน่าจะไม่เข้าไทยเป็นอันดับ 4 อันดับ skin ที่ไม่เข้าไทยนะฮะหรือว่าสรุปง่ายๆแปลว่า 4 อันดับ skin ใหม่ไทยสีฮะถาดสีหรือเอาแบบพูดง่ายว่า skin ที่แบบว่าลงไปในถังสีหรือว่าตกถังสีนั่นเองตกถังข้าวสารสีทุกคนไม่เข้าไทยอย่างแน่นอนนะฮะนี่มุมมองพี่ปักนะเพราะว่ามันไม่เคยเข้าเลยเวลาที่แบบกิจกรรมเซิร์ฟต่างประเทศทำเนี่ยมันไม่เข้าจริงๆไม่มีเพียงนั้นนะฮะขอแสดงความยินดีกับตัวแทนประเทศไทยของเรานะฮะ skin ที่มีชื่อว่า V6 เหมันนะฮะฟอร์ดฟินิกซ์อาเลนดอร์นะฮะผู้ออกแบบก็คือคุณวรกิจวิบูลย์นะครับได้ร่วมเข้าชิงแข่งขันมิสเตอร์ ROV ระดับนานาชาติเตรียมตัวชมการแข่งขันนี้ได้ซึ่งเซิร์ฟนานาชาติเซิร์ฟต่างประเทศเนี่ยก็เอาตัว skin ของเซิร์ฟเขาที่ได้ออกแบบเนี่ยมาแข่งกันนะฮะซึ่งเซิร์ฟไทยเนี่ยก็จะส่ง skin นี้เอเลนดอร์ตัวนี้ไปแข่งนั่นเองนะฮะก็ต้องดูกันนะครับว่า skin นี้เนี่ยทาง ROV เนี่ยได้ทำการดัดแปลงโมเดลทำโมเดลให้มันออกมาสวยงามขนาดไหนเพราะว่าปกติเนี่ยเลนดอร์จะปล่อยผีเสื้อใช่ไหมไอ้นี่น่าจะปล่อยฟีนิกซ์ของตัวน้ำแข็งนั่นเองนะครับอีกหนึ่งข้อมูลหลักๆเลยสำหรับน้องไฮยาเตะนั่นเองนะฮะแต่ไม่ใช่ skin นี้นะเป็น skin ฟรีตัวนี้นะฮะที่มีชื่อว่า Summer Time Hanabi นั่นเองนะครับข้อมูลนี้คือทางเพจหรือว่าไม่ใช่ทางเพจหรอกใน ROV นะถ้าเราเข้ามามันจะขึ้นแจ้งเตือนภาพนี้นะฮะว่ากิจกรรมสิ่งเล็กๆที่เรียกว่า skin ฟรีเสาร์นี้รับฟรี 20 คะแนนยกเซิร์ฟก็คือวันที่ 26 นี้เท่านั้นนะฮะซึ่ง ก่อนวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2512 นาฬิกาเท่านั้นด้วยสำหรับผู้เล่นที่เข้ากิจกรรมนะ ย้ำต้องเข้ากิจกรรมก่อนเที่ยงวันที่ 26 จะได้คะแนนฟรี 20 คะแนน หรือว่าเข้าช่วงเช้านั่นเองนะครับ ถ้าเข้าหลังเที่ยงเนี่ยเราก็จะไม่ได้คะแนนแล้วนะโดยฉะนั้นเนี่ยพี่ปั๊กก็บอกข้อมูลคร่าวๆเพียงแค่นี้นะฮะในคลิปวันนี้เนี่ยยังมีกิจกรรมที่เข้ามาใหม่ด้วยใช่ไหมฮะอยากรู้เหมือนกันว่ากิจกรรมนี้ใช้คูปองไปเท่าไหร่ก็คือกิจกรรม Dimension Breaker ตัวนี้นะครับนี่เป็น Dimension Breaker ของน้องไวโอเลตนั่นเองนะฮะไอ้นี่กดไม่ยอมรับไปก็ได้นะครับ ซึ่งมาถึงอย่างแรกเนี่ยมุมซ้ายบนมันก็จะให้เราเลือกใช่ไหมฮะถ้าใครมี Dimension Breaker แล้วเนี่ยก็สามารถเลือกเป็นนี่เป็นนูคองเป็นไอรีได้ แต่พี่ปั๊กขอบอกนะฮะว่าถ้าไม่เลือก Dimension Breaker เนี่ยเสียใจอย่างมากเพราะ skin อื่นเนี่ยเคยนำมาลดราคานะทุกคนโดยฉะนั้นเนี่ยเอา Dimension Breaker แหละดีสุดแล้วมันมีกรอบโปรไฟล์แถมมาด้วยใช่ไหมskin อื่นไม่มีนี่ แล้วก็ skin ด้านขวาเลือกได้3 skin เนาะ skin นี้ skin นี้ แล้วก็ไอ้นี่เดี๋ยวมันแจกบ่อยนะตัวเนี้ยแล้วก็ skin นี้ไปละกันนะฮะมันจะมีเปิดโอกาสให้เราสุ่มเนี่ยก็คือครั้งเดียวเนี่ย9คูปอง 5 ครั้งติดต่อก็คือ 125 คูปองโดยฉะนั้นเนี่ยโอกาสออกก็ไม่น่าจะยากมากนะเพราะว่ามันไม่ใช่การสุ่มแบบรังผึ้งนะทุกคน โดยฉะนั้นอยากจะขอบอกนิดนึงว่าพยายามอย่าให้กระเป๋าเราเต็มนะฮะหรือว่าคลังสินค้าเต็มไม่นั้นมันมีโอกาส bug แล้วไม่ได้รับ skin นี้ด้วย และสาเหตุสำคัญที่สุดก็คือเหรียญ skin นะฮะเราสามารถได้รับเหรียญที่รูปกระต่ายนี้มาแลก skin ได้ด้วยอย่าลืมนะครับ แต่เหมือนว่ามันจะแลก skin น้องไวโอเลตไม่ได้นะฮะ skin อื่นเนี่ยแลกได้หมดยกเว้นน้องไวโอเลตของเรานั่นเองนะครับอ๋อ skin ที่เราไม่ได้เลือกก็แลกได้เหมือนกันนี่หว่าแล้วแต่ดวงนะฮะได้ skin ไหนมาให้เลือกตรงนี้เนี่ยก็อย่าลืมนะฮะใครที่ใช้กิจกรรมนี้ทำกิจกรรมนี้แล้วเนี่ยใช้คูปองทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ยก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ด้วยนะฮะช่วงนี้คนดูน้อยมากหายไปเยอะมาก ถ้าคนดูยังน้อยแบบนี้เนี่ยพี่ปักก็แน่นอนฮะช่วงตอนนี้เนี่ยพี่ปักได้งานทำแล้ว ก็จะทำงานอาจจะไม่ได้ลงคลิปอีกเลยนะครับโดยฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากให้ลงคลิปข้อมูลอะไรแบบนี้เร็วๆกว่าคนอื่นเขาเนี่ยก็อย่าลืมแชร์ไลค์แล้วก็ที่สำคัญเอาไปลง TikTok ได้นะแล้วก็ให้เครดิตช่อง Kilopond พี่หมาปักไว้ด้วยหรือว่าแชร์ไปลง Facebook กันได้ไม่ว่าชวนเพื่อนมาดูกันด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะจ๊ะจุ๊บๆจ้า